กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องกอยบ้านนา Channel ค่ะมื้อนี้เฮาก็สิมาติดตามตัวเลขกับน้องพุทโธเนาะค่ะน้องพุทโธฝันแม่นเนาะค่ะเพิ่นฝันอีกล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันแนวใดอีกเฮาก็มาสอบถามกับเพิ่นเนาะค่ะสวัสดีครับน้องพุทโธ
สวัสดีครับ
ครับซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นก็บอกเข้าเต็มๆเด้อค่ะท่านผู้ชม308ค่ะ
อากาศเย็นดีเนาะลมโชยๆเด้ครับท่านผู้ชมสิมาถามน้องพุทโธว่าฝันเป็นจังไดเนาะว่าผีมาเกาะกระโดดกระโดดขึ้นทั้งรถแม่นบ่น้องพุทโธ
แม่นอยู่ครับ
บักลาฝันเป็นจังไดแหน่เว้ารายละเอียดให้ฟังแหน่
กะบักหลาฝันว่าผีมาซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์นำ
อืมผีมาซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์
ผีมาซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์มากอดแน่นเลย
กอดไป
มากอดบักหลา
โอ้บักลาเป็นคนขับบ่
บักหลาเป็นคนขับ
โอ้ขับรถมอเตอร์ไซค์ก็เป็นครับท่านผู้ชม <laughs> เก่งเนาะครับเนาะครับมอเตอร์ไซค์ก็เป็นครับอ่ะจังไรต่อบ่ได้ขัดจังหวะหรอกครับอ่ะเว้าต่อไปอีกครับ
บักหลากะซิดมือให้ซิดโตให้มันลงไป
อืมสิโตสิโตผีนั่นบ่
ที่ตัวผี
อืม
มันก็บ่ยอมลงง่ายๆกอดแน่นเลย
โอ้มันกอดแอว
มันกอดแอวผีอะ
โอ้ผีกอดแอวเด้อครับท่านผู้ชมจังไดต่อบักล่ะ
จั่งใดต่อบักหลาก็เลย ไปหาไม้มา
หาไม้มาเฮ็ดหยังบัด
หาไม้มาฟาดมัน
หาไฟมาฟาดมัน
หาไม้มาฟาดมัน
โอ้ครับครับครับมันออกบ่ล่ะ
กะฟาดต้นไม้หักเลย
โอ้ยอ้าวต่อต่อครับผมจังไดต่อไป
มันกะหนีไปเลย
หนีไปเลย
หนีไปเลยบัดนี้
ห้วย
บักหลาก็ขับรถมอเตอร์ไซค์อีก
โอ้ครับมอเตอร์ไซค์ไปอีกครับเอา
มันน่ะ
ต่อไป
กะมาอยู่มันกะขึ้นมาอีกแล้วซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์อีกแล้ว
ขี่ไปมันลงไปแล้ว
มันลงไปแล้วบัดนี้มันกะบักหลาก็ขับไปมันกะขึ้นมาอีกแล้ว
กลับมาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์อีก
กลับมาซ้อนท้ายอีก
ว้ายคือสร้างว่าแต่ครับท่านผู้ชมเอา
บาดนี้
เอาเว้าต่อไป
บักหลากะไปหาไม้มาฟาดมันอีก
อืม
บักหลาจะฟาดนั่นก็ไปหยุดจุด
หึ
มันก็หยุดจุด
หยุดหยุดโอ้ผีบอกว่าหยุดหยุดบ่
มันก็หยุดจุด
อืมเป็นหยังคือบอกหยุด
มันบอกว่ามันจะมาให้โชคก็บ่โชคมันว่าจั่งซี้
ฮะ
มันบอกว่ามันจะมาให้โชคก็บ่โชคมันว่าจั่งซี้
สิมาให้โชคเอาบ่โชคโอ้บักลาว่าจังไดบาดนี้
บักหลาก็บอกว่าเอา มันก็บอกว่าใจเย็นๆวางไม้ลงก่อน
<laughs> อิหยังก่อนนะ
มันบอกว่าให้บักหลาใจเย็นๆให้บักหลาวางไม้ลงก่อน
โอ้ครับครับใจเย็นๆวางไม้ลงซะก่อนอืมบ่าวแอมก็ฟังบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดเว้า อ่ะบ่เป็นหยังหรอกครับท่านผู้ชมเอาเว้าให้มันสิชัดๆในเด้อบักหลาเด้ออ่ะ วางไม้ลงก่อนเนาะ
เอาใหม่ลงก่อน
ครับ จังไดอีกบัด
บัดนี้มันก็ชี้ไปที่ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถไผรถมอเตอร์ไซค์บักหลาบ่
รถมอเตอร์ไซค์บักหลา
อืม ทะเบียนรถอิหยังล่ะบักหลา
ทะเบียนรถ85
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์บักหลา85
85
สองตัวบ่มีสามตัวบ่
บ่มี
โอ้ยสองตัวครับท่านผู้ชม85 <laughs> เสียดายเด้เราบ่ได้รถมอเตอร์ไซค์เนาะบ่ได้สามตัวเนาะ อ้าวเว้าต่อครับ
มันก็มาบอกเลขกัน
บอกเลขตัวใด
มันบอกเลขสองตัวเหมือนกัน
เว้าเบิ่งบักหลา
53
53
53
โอ้ครับครับครับ เป็นผีผู้เฒ่าหรือผีผู้หนุ่ม
กะ ผีคนหนุ่ม
ผีผู้หนุ่มผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
ผีผู้หนุ่มผู้ชายเด้อครับเด้อมาเต้นกอดเอว อยู่เทิงรถมอเตอร์ไซค์53ติบ่
53บักหลากะยิ้มเปื่อยๆวางไม้ลงขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเลย
<laughs> ยิ้มเปื่อยๆเลยนะครับเนาะท่านผู้ชมครับรถไปไสล่ะบักหล่ะ
กะขับรถเมือบ้าน
โอ้ขับรถมาบ้านเด้อครับเด้อ ขับรถมาบ้านน้องพุทโธเนาะครับเนาะ อันไอแดงมาหาบ่มาหาคู่มือบ่ไอแดง
กะมันก็มาหาอยู่
อืมกุมารทองไอแดงเนาะครับเนาะ
มันบ่ทันไปไสดอก
ครับ มันบ่ได้ไปไสบ่มันอยู่นำบักหลาบ่
มันอยู่นำบักหลา
อืมครับครับครับอยู่นำบักหลาโอ้แต่งตัวโก้แท้เนาะท่านผู้ชม
โอ้นี่ไง ไม้ท่อนนี่ล่ะนี่
โอ้ยนี่
นี่ครับ
ท่อนประมาณซ้ำนี่บ่ตี ที่ผีมากอดเอวนั่นบ่
ก็ตีต้นไม้หักเลย
โอ้ตีจนไม้หักเลย ก็บ่ยอมลง
มันก็ ลงอยู่เพราะมันเจ็บ
โอ้ โอ้ลงอยู่เก็บ แล้วมาเต้นขึ้นอีกเนาะ
มันก็เต้นขึ้นอีกก็จะฟาดมันอีกแต่มันก็ย้าน
โอ้มาสิฟาดผีเพิ่นอีก
มาฟาดเพิ่นอีก
เพิ่นก็ย้าน
เพิ่นก็ย้าน
เพิ่นว่าจังไดก่อนนะ
เพิ่นบอกว่าหยุดก่อน
อืม จังไดอีกย้ำตัวเลขเบิ่งหยุดก่อนแนวใด
ก็หยุดก่อนเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะมาให้โชค
โอ้ครับครับมาให้โชคเด้อครับเด้อ เอาเลขตัวใดเว้าให้อัน ท่านผู้ชมเพิ่นฟังแหน่บักละ
เลขทะเบียนรถฮะ85
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์บักลา85เนาะ
ครับ85
แล้วก็เลขผีมาบอกละบาดนี่
ผีมาบอก53
โอ้ผีมาบอก53เด้อครับเด้อท่านผู้ชม บักลาจำได้ชัดแจ๋วเลยบ่นี่
จำได้ชัดแจ๋วเลย
อืมครับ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 จำได้ชัดแจ๋วเด้อครับเด้อความฝันของน้องพุทโธเนาะครับเนาะ น้องพุทโธฝันว่า ผีมาเต้นขึ้นมอเตอร์ไซค์เพิ่นครับท่านผู้ชม
สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิมาสรุปตัวเลขกันเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขน้องพุทโธเลขทะเบียนรถเพิ่นเนาะค่ะ85ผีมาบอกโชค53งวดประจำวันที่17กุมภาพันธ์2565ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้กอยบ้านนา Channel ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กอยบ้านนา Channel แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ